สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมพามาที่งานแต่งเพื่อนที่จังหวัดเชียงรายนะ ก็จะเป็นงานแต่งยามเช้าที่จัดแบบล้านนาดั้งเดิมนะครับ ก็ดูในงานนี่คนเยอะมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับ เข้ามาอันดับแรกเราก็จะเจอบายศรีก่อนเลยครับ เป็นงานละเอียดและสวยงามมากๆเลยนะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแห่ขันหมากด้วยนะครับ สถานที่จัดงานในเช้านี้เป็นร้านลาบร้านอาหารเหนือของทางฝั่งครอบครัวเจ้าบ่าวนะครับ และเราจะไม่ทิ้งความเป็นเมืองเหนือด้วยการมีลู่ลาบตามประสาคนท้องถิ่น มาดูเจ้าสาวของเรากันบ้างอุ้ยสวยหวานสมกับสไตล์สาวเหนือล้านนาล้านใจนะครับ งานแต่งนี้จัดที่ร้านนายกครับ เป็นร้านอาหารเหนือที่มีชื่อเสียงในอำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายครับ แขกผู้ใหญ่ก็มากันแสดงความยินดีกันแบบน่ารักครับ และอันนี้ก็จะเป็นทีมเพื่อนเจ้าสาวครับ
พ่อเขาจะแท็กเลย
เจ้าสาวแอบมีกลัวโดนกันซีนนิดๆ ฮ่า
หัวเราะเอามือปิดปากนิดนึง
<laughs> ก็จะมีการถ่ายรูปเก็บไว้เผื่อไว้ดูเป็นอัลบั้มนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็จะแต่งชุดแบบโทนสาวเหนือนะครับ ก็เป็นชุดที่เข้ากับงานมากนะครับ และก็จะมาถึงการกั้นซุ้มประตูต่างๆนะครับ
ของ สินสอดไปนะครับ
แต่ณที่เห็นอยู่นี้ไม่มีประตูเงินประตูทองนะครับ
เดี๋ยวเราเจอกับผู้ใหญ่ของทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยนะครับพ่อ
เจ้าสาวอ๋อมันแห่แห่แตกแตกกันไปทางใดเนี่ยฮะอ่ะเปิดไปทางใดกันเนี่ยฮะแห่
เช็คเช็ค
นี่นะครับเนาะ
เอ
เออบ่พิษครับวันนี้บ่พิษนะครับเนาะบ่มีพยานรับปานอย่างเนาะครับเนาะ
อ อ่ามาได้เอาอย่างมาตัวกัน
ครับบ่เป็นนี่บ่เป็นชิ้นบ่มีเดี๋ยวเฮ้ยถ้าไปเจี้ยก็คือเจ้าสาวคุณมาจี้ว่าแม่นก็ว่าบ่แม่น
อ่า อ่า
เอาเนาะ
อาจารย์มันเป็นความสามารถของเจ้าบ่าวที่จะต้องไปเสาะหาเจ้าสาวคนเดียวเนอะ
ครับ
ลูกสาวไอ้ป้อนี่งามขนาดนะ
ครับถ้าจะงามแจ้ผมก็จะเอาลูกไอ้ใจเขยมาฝากบ้านนี้บนอยู่บนลำบนร้อยบนเจ็บบนเป็นนะครับคือมั่งมีมั่งหมุนตุนเต้าเนาะ
อ่า อ่า ครับ อาจารย์ก็คนเฒ่าคนแก่เจรจาอาจารย์มามาเป็นปัญหาอย่างนอก
นุ่นจ๋าพี่มาแล้วจ้าไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
งานตอนเช้าเต็มไปด้วยความอบอุ่นมากครับ มาเกือบทั้งหมู่บ้านนะ
ต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะครับเพื่อจะนำเข้าสู่พิธีการสำคัญครับขอบคุณวันนี้ได้นำทั้งเงินสินสอดและทองมั่นครับที่จะเตรียมมามอบให้กับคุณแม่คุณแม่คุณแม่เจ้าสาวรับและส่งฝากไว้ให้ ขอค้างไว้นิดนึงครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือเจ้าสาวมองแหวนแล้วยิ้มค่อยๆสวมเข้าไปเรื่อยๆเลยครับเจ้าบ่าวครับพี่แฮนครับ มืออย่าสั่นครับพี่แคนมือสั่น
พิธีมอบสินสอดต่างๆ
ยิ้มไว้
สวมแหวนแต่งงานและพิธีรดน้ำในยามเช้าก็ได้ผ่านไปด้วยดีนะครับ และมากินเลี้ยงฉลองในยามเช้าครับ ตัดภาพไปทางงานเย็น และทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ให้เพื่อนได้มาพักที่โรงแรมดูวอครับเป็นโรงแรมที่สวยงามในแถบนอกเมืองเชียงรายมานิดนึง
เออ แม่น ความอ่างอาบน้ำ
โรงแรมอยู่ไม่ไกลจากวัดร่องขุ่นนะครับ ขอบคุณพี่แคนแล้วก็นางนุ่นมากครับ และสถานที่จัดงานเย็นนี้ก็คือโรงแรมดูวอนี่เองแหละครับ แล้วก็เตรียมแล้วนะครับ ยามเย็น ป้าย ถือว่าทาง Organize จัดงานได้ดีมากครับ ผมไม่คิดว่าจะเนรมิตราคานี้ได้เท่านี้เลยนะ ดีงาม บรรยากาศก็จะเป็น feel ในสวนข้างสระน้ำ แล้วก็รายรอบไปด้วยการประดับตกแต่งเป็นดอกไม้และผสมผสานกับดอกเลานะครับ ชื่อมงคลตีไปทางว่าดอกเราก็ได้ครับ เพื่อนเจ้าสาวก็เริ่มมากันแล้วครับ
จ้ะ ดอกเราจากฟินาเล่ ฟินาเล่เวิร์ก ดอกเรานี่ไม่ต้องลงทุนไหนอี เอาจากร้านล้นๆ
เนื่องจากทางเจ้าสาวเป็นเจ้าของร้านดอกไม้สุดแสนน่ารักในอำเภอเมืองน่านนะครับ มาดูโซนอาหารเย็นกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ไปไปดูกัน ก็จะมีข้าวตามที่ทุกท่านเห็นนี่เลยครับ สามารถตักได้เรื่อยๆไม่อั้นเลยนะครับ เป็นแนวบุฟเฟ่ต์ผลไม้ต่างๆนะครับ ผมก็ว่าหลากหลายดีในงบประมาณเท่าที่บอกนะครับ แล้วก็มีทุกอย่างเลยนะ ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีนะครับ และหนึ่งในเพลงที่เหมาะกับงานแต่งงานเริ่มบรรเลงแล้วครับ ตราบนี้ไปจนนิรันดร์ เครื่องดื่มเครื่องใจต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวตอนดึกน่าจะหมดนะครับ <laughs> แล้วก็อ่ะอันนี้ก็เป็นขนมนะครับ หลายส่วนในนี้มาจากร้าน Suntory Bake นะครับ มาเริ่มถึงพิธีสำคัญแล้วครับ
เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวครับเรียนเชิญเลยครับ
มันจะหมดแ
และโอกาสเดียวกันนี้ครับทุกท่านครับมายวัชรวีนำทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศแห่งความรักในค่ำคืนนี้ครับปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสครับ
กดรูปลอดใต้ซุ้มประตูไม่ทันขอจิกรูปมาจาก เฟซบุ๊ก เพื่อนสาวนะครับ
สี่ทุ่มดึกไปก่อ
แล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลยที่
ฮะแม่
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ
ฮะ อะอย่างก็
ที่มาไกลมากๆจากกาญจนบุรีก็มานะคะขอบคุณมากๆเลยขับรถมาหากันนะแล้วก็จากเชียงใหม่นะคะ
นมหมดหรือยัง
จากกรุงเทพลางานเพื่อแบบมาร่วมงานกับนุ่นนะคะทั้งเช้าเย็นเนาะ
แม่นมนมนมเหลืออยู่ก็
ขับรถมาจากน่านนะคะ
โอ้เดี๋ยวพิมพ์เอาเด้อบ่ได้ยิน
ขอบคุณเพื่อนทุกคนขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆนะคะวันนี้ตั้งใจที่จะแบบ วางแผนจัดงานกันมาค่ะก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะคะ นะคะน่ารักกับนุ่นดีกับนุ่นแล้วก็ดูแลนุ่นอย่างสม่ำเสมอจริงๆพี่แคนไม่เคยดุไม่เคยด่าไม่เคย เราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะมีแต่แบบ พูดคุยกันมีอะไรแล้วก็หนักหรือเบาหน่อยเราก็พูดคุยกันให้เข้าใจกัน พี่แคนดูแลทั้งคุณแม่นะคะครอบครัวนะคะแล้วก็ดูแลเพื่อนนะคะแบบพี่แคนไปน่านก็ขอบคุณนะคะทุกครั้งที่ไปหาก็พี่แคนจะ
ขอเมาส์ทางเจ้าบ่าวเป็นคนชอบทำอาหารให้เพื่อนๆกินนะครับตอนที่
คอยจัดแจงต่างๆนะคะเพื่อให้เพื่อนได้มีความสุขไปด้วย
แวะไปจีบเพื่อนสาว
ต้องขอบคุณตรงนี้จริงๆที่
บ่อยๆ ที่จังหวัดน่านสมัยแต่ก่อนนะครับ แล้วก็
ที่ให้ทุกอย่างกันมา
เอ่อเพื่อนเจ้าสาวก็จะได้กินอาหารอร่อยๆตาม็ฝีมือของฝ่ายชายนะครับ
แล้วก ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากความรัก ความรักทุกๆจากหัวใจเลยจริงๆทุกๆอย่างในชีวิตนะคะที่ จะรักแล้วก็ดูแลพี่แคนตลอดไปค่ะ
ขอบคุณมาก
เอาเสื้อ
โอเคขอบคุณสามเอ
ว้
อ
และนี่ก็เป็นการแสดงความรักแบบน่ารักน่ารักในสไตล์ยามเย็นครับ
าว
โอ้เจ้าเจ้าสาวโอบเอวเจ้าบ่าวไว้ครับอ่านุ่นโอบเอวเจ้าบ่าวไว้
ตกติไผ่บ่ฮู้แล้วกันนี่ ตกติไผ่บ่ฮู้ รอฮับเนาะ
จะให้พี่แคนเป็นตัวแทนในการโยนนะครับ เราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะจากพร้อมนะสาวโสดหนุ่มโสดพร้อมไหมครับ พร้อมนะเอาดังๆพร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมแล้วนับห้า สี่ต้องเบานิดหน่อยนะพี่แคนสาม
ไม่ได้ย้อนแหงนะ
สองหนึ่งโยนครับโยนโยนไปของใครของใครวะ
ว้าว
เดี๋ยว
ได้แต่งแล้วได้แต่งแล้วนี่นะ
จริงๆชัดออกมา โอเคเอาละครับเพื่อนเจ้าสาวต่อเลย เพื่อนเจ้าบ่าวเดี๋ยวรับแป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง
งานแต่งสาวแซ่บก็ต้องมีแข่งดื่มดริ้งนิดๆ
เอาเพื่อนเจ้าบ่าวต่อเลยครับเพื่อนเจ้าบ่าวต่อ
ยกอึกอึกอากอากนะ
หน่อยๆบ้างครับ
ไปไปเอาเดี๋ยวนะเพื่อนเจ้าสาวต่อเพื่อนเจ้าสาวต่อ เพื่อนเจ้าสาวต่อ
เอาดิแม่ เอาดิ
อย่าเพิ่งไล่เพิ่งนะไปแล้วโอเคโอเคไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
ออก ออก ออก
อะไรนะ ฝั่งนี้เตะอ่ะเตะ แตะตัวเจ้าสาวก่อนใช่ไหม
เออ
อันนี้สตาร์บอกนะจริงๆเนี่ยใกล้ใกล้เข้าใกล้กันเลยนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้มาแตะตัวก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่เป็นไรนะเพราะถ้า
ของขวัญสำหรับทีมที่ชนะเจอเลยครับ Tinder Go ฟรี หก เดือนครับ เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจอกันที่ Tinder นะครับ
แม่เสียดายจัง
ปะและความสนุกแบบมันๆเพิ่มไปอีกจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับที่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมาแหมรอบ รอได้ครับ
After Party กลางคืนครับ
Hush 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 hush.
มีหลายจังหวะส่วนมากเน้นไปทาง อี ดี เอ็ม นะครับ ก็ดีงาม ในส่วนที่อยากจะบอกเจ้าสาว วันนี้กูดีใจกับมึงมากที่มึงเจอผู้ชายที่รักและพร้อมที่จะดูแลและเข้าใจมึงไปตลอดชีวิต และเป็นเรื่องโชคดีของทางฝั่งเจ้าบ่าวเองเช่นกันที่เจอเพื่อนสาวผมที่น่ารักเวลารักใครแล้วรักสุดหัวใจ ขอให้ความรักของทั้งสองคนสวยงามแบบนี้ตลอดไป วันข้างหน้ามีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะครับ